สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้มงคลที่ชื่อว่าต้นเกล็ดมังกรนะคะ หรือที่เมืองนอกเขาเรียกกันว่า Dragon Scale นั่นเองค่ะ ก็คือบ้านเราก็เรียกว่าเกล็ดมังกร เพื่อนๆก็ลองไป search ดูนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ และของอ้อมก็เขาออกดอกมาทีเดียวพร้อมกันสี่ดอกเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วออกต่อจากต้นเศรษฐีวิลสันที่อ้อมเคยลงคลิปไปเมื่อคลิปก่อนนั้นนั้นที่อ้อมอถูกหวยเลขสองตัวท้ายเลขแปดสามนะคะ แล้วมาคลิปนี้ก็คือต้นเกล็ดมังกรเขาก็มาออกดอกอีกนะคะ เพื่อนๆดูใบเขานะคะ ใบเขาสวยใบเขาจะคล้ายๆเกล็ดมังกรนะคะเขาจึงมีชื่อว่าเกล็ดมังกรค่ะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยววันนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆมาทำการจุดธูปขอโชคขอลาภจากต้นเกล็ดมังกรนะคะ แต่ก่อนที่จะมาขอโชคขอลาภเขาเราก็ต้องมาแต่งกิ่งก้านใบให้เขาก่อนนะคะอ้อมจะตัด ใบนี้ออกนะคะเพื่อนๆจะตัดสามใบออกสามใบข้างหน้านี้ออกนะคะ เพราะว่าจะให้อ่าจะได้มองมาแล้วเห็นอ่าเห็นดอกเขาชัดๆนะคะเพื่อนๆ ก็จะตัดนี่นะคะ ใบนี้ออกก่อน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะทาด้วยปูนแดงนะคะเพื่อนๆทาปูนแดงไปที่แผลเขานะคะ แผลเขาจะได้แห้ง จะได้ไม่อ่าไม่ขี้เหร่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อมจะให้ดูนะ ถ้าไม่ทามันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จะมาตัดอีกสอง สองกิ่งอ่าสองก้านนี้นะคะ ตัดใบสองก้านนี้ เพราะว่าใบเขาก้านยาวนะ ตัดเลยค่ะ แล้วก็ทาปูนแดงให้เขาเหมือนเคยค่ะ แผลเขาจะได้แห้งจะได้ไม่ขี้เหร่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆอ้อมจะให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตัดก้านใบของเขาออกแล้ว แล้วเราไม่ทาปูนแดงให้เขา แผลเขาก็จะขี้เหร่แบบนี้นะคะ แผลเขาจะเป็นรอยเป็นดำแบบนี้นะคะ มันมองมาแล้วก็ไม่สวยเนาะ จากนั้นก็พอตัดใบก็เสร็จอ้อมก็จะมาลอกไอ้พวกเนี่ยลอกเศษกาบของใบของเขาอันเก่าที่เราเคยดึงออกไปที่เราเคยตัดออกไปนะคะ มันแห้งนะคะ แห้งติดลำต้นแล้วก็ดึงออกนะคะเพื่อนๆมันจะได้สวยๆนะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นต้นกวักมรกตที่อ้อมชำไว้นะคะชำจากใบค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อมจะดึงให้ดูนะ น่าจะมีหัวแล้วล่ะ อ่ะมีหัวแล้วเห็นไหมมีหัวแล้วมีลูกแก้วแล้วค่ะ สนไหมคะ อันนี้เป็นกวักมรกตด่างนะคะเพื่อนๆด่างกวักมรกตด่างเหลืองนะคะ <laughs> เป็นสายพันธุ์ใหม่ของอ้อมเองที่อ้อมทำเองนะคะ กวักมรกตด่างเหลืองค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารดน้ำให้ต้นไม้ของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นก็ถ้าเกิดต้นของใครที่มีแบบรากโผล่มาแบบนี้นะคะ เพื่อนให้เติมดินให้เขาใหม่หน่อยนะคะ เติมดินใหม่ดินก็ใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะคะ ใส่ปุ๋ยให้เขาหน่อยนะคะ เขาจะอย่าให้รากเขาโผล่ขึ้นมานะคะ เพื่อนแล้วก็น้ำปุ๋ยของอ้อมก็จะเป็นอ้อมก็จะเป็นน้ำหมักไคโตซานที่อ้อมทำไว้จากเปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกไข่นะคะ ที่อ้อมทำไว้นะคะ มีคลิปนะคะ ไปตามดูนะอ้อมลงให้ตลอดเพราะว่าอ้อมใช้ตลอดจริงๆค่ะ เพราะไอ้เจ้าตัวนี้แหละที่ทำให้พืชผักของอ้อมไม้มงคลของอ้อมออกดอกออกผลงามนะคะ เพื่อนๆอ้อมใช้ตลอดนะคะ นี่เราก็รดน้ำให้เขาไปเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปขอโชคขอลาภกับท่าน เราก็ต้องให้ความอุดมสมบูรณ์เขาก่อน รดน้ำเขาก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาขอโชคขอลาภนะคะ ตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา นะมะพะทะจะพะกะสะ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวา ขมามิหัง สัมปติจฉามิ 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 สาธุข้าแต่เทพารักษ์หรือแม่นางไม้ที่อยู่ณต้นเกล็ดมังกรต้นนี้ ข้าพเจ้านางสาว เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้ามีความประสงค์ที่อยากจะมาขอโชคขอลาภกับต้นเกล็ดมังกรต้นนี้ ขอให้ท่านเทพารักษ์หรือแม่นางไม้ได้โปรดประทานโชคลาภให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ไม่ว่าจะมาในความฝันข้าพเจ้าก็ดี หรือให้ข้าพเจ้ามานับดอกนับใบก็ดี ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวยรวยเบอร์ด้วยเถิด สาธุ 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 แล้วก็ตบดินของเขานะคะ ตบดินแล้วก็ลูบลำต้นเขาค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เมื่อเราจุดธูปขอโชคขอลาภแล้ว เราก็มานับดอกมานับใบกันนะคะ เพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะ อ้อมย้ำว่าดูให้ดีๆ ดอกมีกี่ดอก มีดอกที่ยังไม่โผล่ขึ้นมาอีกด้วยนะคะ ดอกที่ยังไม่บานนะคะเพื่อนๆ มีดอกที่ยังไม่บานด้วย เพื่อนๆต้องดูดีๆนะ จะนับใบนับอะไรข้างหลังเขาก็ลองดูนะ ข้างหลังก็มันมีสีขาวๆ เผื่อใครตาดีมองเป็นเลขเป็นอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วแต่ แล้วแต่ดวงคนนะคะเพื่อนๆ เรื่องพวกนี้มันแล้วแต่ดวงของคนนะคะ แต่อ้อมแค่ขอเตือนว่าเดี๋ยวเขาจะอ่าเขาจะมีดอกออกมาเพิ่มนะคะ ก่อนวันที่ก่อนที่จะถึงวันหวยออกนะ ถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้นมาอีกนะ เพื่อนๆดูดีๆนะคะ ไม่ใช่แค่สีขาวนะคะ อ้อมพยายามย้ำให้เพื่อนๆฟังแล้วนะคะ ถ้าดูไม่ดูไม่จบดูไม่ละเอียดเดี๋ยวผิดพลาดมาอย่ามาว่าอ้อมนะ โอเคค่ะ อ้อมขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ รับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสน